ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องโค้งสุดท้ายมือสุดท้ายพี่น้อง FC ครับผม นะครับพ่อใจดีมีแนวทางฝากใหม่ๆพี่น้อง ใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้องที่เด็ดเลยพี่น้อง นะครับ วันที่มื้อนี้กับวันที่16เนาะครับเนาะมื้อนี้แหละเป็นมื้อสันวันดีของเฮาพี่น้อง FC มื้อสันวันดีมื้อสิโชคสิหมานมื้อสิเบิดหนี้เบิดสินพี่น้อง มื้อเฮาสิร่ำสิรวยกันนะครับนะ นะครับยิ้มแย้มแจ่มใส ตกบ่าย3 4 โมง5 โมงนับตังค์พี่น้องนะครับ พี่น้อง FC พ่อใจดีรอรับตังค์นะครับสู่ผู้สู่คนครับผม ผู้ใดเบิ่งทางพ่อใจดีรับตังค์ทุกคนรวยทุกคนพี่น้อง FC นี่ครับชุดนี้เลข ไปพ่อเพิ่นนะครับกะบ่ประสงค์ออกนามละพี่น้อง นะครับ ก็สิ ให้ ใส่ซื้อเหล้าอยู่หรอกพี่น้องเอาพ่อโชคดีกว่า ครับผม พ่อโชค พ่อโชคนะครับเนาะ แนวทางเราดีอยู่ได้พี่น้องเรารับประกันเลยพี่น้อง รับประกันเลยเลขเราบ่คือหมู่เด้พี่น้องเลขเราบ่คือหมู่เด้ เลขเราบ่คือหมู่พ่อโชคอะ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง3 7มานำกันก็ได้ว่าซั่นพี่น้อง มานำกันก็ได้เราว่ามานำกันก็ได้ บ่เป็นหยังพี่น้อง FC นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเราเนาะ เราก็มีดีพ่อคือกันแต่ก็บ่หลาย ใหญ่ห้างพี่น้องเก็บข้อซื่อๆแล้วว่า เอาไปพิสูจน์กันเลย เอาไปพิสูจน์กันมื้อนี้ครับผม พิสูจน์กันเลยเราว่า บ่หลายดอกว่าท่าน เอาไปพิสูจน์กันเลยตอนแรกนะครับ เพิ่นจับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจับคู่ให้สบายๆพี่น้อง ดูเดี๋ยว เฮ็ด อันนี้ก่อน นะครับ เพิ่นจับคู่ให้ได้พี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ลองมึงดูบัดนี้พี่น้องมันสิเป็นจังได ของเรา แล้วคือว่าบ่หลายใหญ่ห้าง บ่หลายเจ็บคอ มานี่7พี่น้อง พี่น้อง นะพี่น้องที่เป็นเลขของ เนี่ย ของพ่อโชคได้พี่น้องได้ของพ่อโชคพี่น้องนะครับ เนี่ย เลขของเรานะพี่น้อง ใหม่ๆสดๆเลยครับผมใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง ใหม่ๆสดๆในพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เลขของพ่อโชคนะครับเนาะพอกัน แล้วก็บ่หลายแล้วว่าเอาไปลองไปใส่เบิ่งพี่น้อง เอาไปใส่เบิ้งแล้วก็ว่าการันตีครับผม การันตีได้เลยว่าซั่น นะครับ แล้วก็บ่หลายพี่น้อง เราว่าอย่าบ่หลาย ก็ เอาตามนี้เบิ้งตามนี้ ผู้ใดมักกะจัดบ่มักกะผ่านแล้วว่า เป็นแค่แนวทางพี่น้องแต่เรามีความสามารถว่าเขาคือเขาพี่น้องเราสิเน้นในพร้อมพี่น้อง ตัวเน้นพิเศษพี่น้องเน้นพิเศษ นะครับ เอา เน้นในพิเศษเลย ตัวนี้พี่น้องเน้นพิเศษตัวเดียว เน้นพิเศษหนึ่งตัวพี่น้องเน้นพิเศษตัวหนึ่งได้พี่น้องได้ นี่ครับพี่น้อง หนักๆเลยแกว่า จัดหนักๆเลยพี่น้อง นะครับ การันตีให้พร้อมจัดหนักเลย โค้งสุดท้ายมือสุดท้ายมือนี้กับวันที่16พฤษภาคม2566พี่น้อง พ่อโชคเราวิ่งบนวิ่งล่างพี่น้อง นะครับ วิ่งบนวิ่งล่างเราว่า3กับ7มานำกันพร้อมพี่น้อง นะครับจับคู่ให้36ฟันไปที่37เม็ดเดียวพี่น้อง39พี่น้องตัวกันตัวรองเนาะ แล้วก็มา75 72แล้วก็มา79พี่น้อง นี่แหละครับ แนวทางของ พ่อโชคครับ เราการันตีฟันธงเลยพี่น้อง ฟันธงเลยเราการันตี นะครับ ให้มั่นใจเชื่อใจเล่าพี่น้อง คำบอกคำจา เนาะ พี่น้อง มั่นใจเล่าอยู่เด้พ่อใจดีกับมั่นใจเล่าอยู่เด้พี่น้อง FC นะครับ ลองเบิ่งพี่น้องงวดแรกลองเบิ่งพ่อใจดีก็สิลองเบิ่งอยู่ แล้วก็ว่าสามารถการันตีได้พี่น้องเลขตัวนี้ นะครับ ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นงวดแรกของเราพี่น้องนะครับฟันธงให้เลยพี่น้องเราฟันธงให้เลย วันสุดท้ายมือสุดท้ายพี่น้อง แต่ว่ามือใดเราก็บ่ให้เรามาให้มือสุดท้ายพี่น้องฟันธงไปเลย นะพี่น้องเลขงวดนี้บ่มีพลาดพี่น้อง คิดว่านะ คิดว่าบ่รอดพี่น้องจังได้ก็ต้องมา3กับ7พี่น้อง แต่39ก็งามพี่น้อง นะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องงวดวันที่16พฤษภาคม2566พ่อโชควิ่งบนล่าง3กับ7พี่น้องจับคู่ให้36 37และก็39พี่น้อง75 72และก็79เลขบ่หลายตัวพี่น้องมักตัวใดพี่น้องเลือกเอาภายในเนี่ยเราบอกว่าถือ 100% ถือ 100% พี่น้องเลขนี่ นะพี่น้อง เลขพ่อโชคถือ 100% ครับ เราว่าเลือกเอาพี่น้องหรือจะเอาบุตรก็ได้บ่เป็นหยังบ่ว่ากันสัมภาษณ์ลอตเตอรี่ยังบ่เบิดพี่น้องยังบ่ถึงเวลานะครับเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ แล้วก็อย่าลืมเด็ดขาดพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับผมมีอย่างมากมายพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องมือสุดท้ายโค้งสุดท้ายเนาะ วันที่16พฤษภาคม2566ให้พี่น้อง FC พ่อใจดี กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์ไปพร้อมๆกันนะครับเนาะในวันที่16พฤษภาคมครับผม พ่อใจดีก็อวยพรให้สุผู้สุคนถือหวยด้วยเบอร์ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มี ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ ชีวิตครอบครัวขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพี่น้อง นะครับ พ่อใจดีก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวมาฝากพี่ต้อนน้องมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้าย และก็เลขเด็ดมื้อสุดท้ายพร้อมพี่น้องนะครับ เอา กราบสวัสดีครับผม